ก็กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง First Play อีกเช่นเคย นี่ครับ เห็นอะไรไหมครับ วันนี้ผมก็ได้จัดโช้ค Forza มานะครับ เป็นมือสองขนาด สี่ร้อย มิลครับ จะมาใส่เพราะผมตัวเตี้ยมาก แต่ผมโหลดหน้าไปแล้ว แล้วผมก็จะมาทำการใส่ ให้มันเตี้ยกว่าเดิมเพราะผมตัวเตี้ย ถอดง่ายๆนะครับ แค่ ยิงตรงนี้ออกเลยครับ เบอร์สิบสี่ นี่ครับ ง่ายๆ นี่ถอดแล้วหนึ่งข้าง แล้วก็อีกข้างนะครับ ถอดไม่ยากครับโช้ค Forza บางคนก็ จะถอด ยูบ็อกออกนะครับ บางคนก็ไม่ถอดนะครับ นี่มันก็จะ ถอดตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ตรงนี้มันก็จะแน่นๆหน่อย นี่ครับ มันก็จะได้ ดึงดึงแผ่นตรงนี้ออกนิดหน่อยครับ แล้วก็ถอดออก ถอดง่ายอยู่ครับโช้ค Forza ใครถอดไม่เป็นก็ดูคลิปผมแล้วไปทำตามได้นะครับ ผมก็ดูคลิปอื่นมาแล้วก็ทำตามครับ อากาศก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ เหงื่อโชกตัวเปียก นะครับ รถก็สภาพไม่ได้ล้างครับ น่าจะโหลดเซตทรงอะไรดูก่อน อันนี้ผมแค่ ซื้อมาใส่ ลองนะครับ แต่อนาคตผมก็จะน่าจะเปลี่ยนไปเป็นตัวตัวกลางครับ ที่มีซับแทงอะไรเงี้ยครับ ถอดไม่ยากครับ นี่ครับ ถอดแล้ว งัดนิดหน่อย มีโช้คเดิมครับ ดูครับ โช้คเดิมกับโช้ค โช้คใหม่ ความสูงก็จะต่างกัน ไปเยอะเลยนะครับ นี่ นี่ ความสูงของโช้ค เราก็จะใส่ข้างบนก่อนนะครับ เอา อุ้ย ตากล้องก็ชิดเกิน นี่ครับ นี่ได้หนึ่งข้าง เราก็จะยึด ต่อไปผมก็จะน่าจะใส่เบาะครับ น่าจะใส่เบาะปลาครับ น้องผมกำลังเป็นทรงช่างครับ อยาก อยากเป็นสกอยอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวก็จัดให้ครับ ถือกล้องตรงดิ นี่จ้างน้องพร้อมช่างมา ทำการเป็นตากล้องครับ ดูเหงื่อผมครับ ไม่ต้องออกกำลังกายก็ เผาผลาญแคลอรี่เรียบร้อยแล้ว อดทนนะครับถ่ายคลิปถ้าเปิดพัดลมมันก็เสียงดังรบกวน นะครับอันนี้ผมแค่ยึดไว้เดี๋ยวก็มา ข้างนี้ต่อ แน่นมากครับ ไปดูตอนใส่เสร็จกันเลยนะครับมันจะนานนิดนึงครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูครับ นี่อะไร เดี๋ยวผมก็จะลองควบดูนะครับ อุ้ยเตี้ยลงแล้วครับ สูงหน้าครับตากล้องลองเดินชมรถนะครับ รอบๆรถ เป็นไงบ้างครับตากล้อง
Good good.
ทำนะครับ เนี่ยเวลาหมอบก็จะหมอบแบบนี้ เวลาหมอบก็จะหมอบแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็หลุดโค้งเลย อ้าว อืมสำรับใช้ได้ ผมก็ซื้อมือสองมานะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอามาใส่แก้ขัดก่อนดิรอบหน้าก็จะไม่โปรเฟนเดอร์ก็ อันนี้ตัวท็อปครับนี่ก็มาใส่ดูทรงก่อนต่อไปก็จะเป็นเบาะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับบ๊ายบาย